รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกันอีกครั้งใน EP ที่ 18 นะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เรามาอัปเดตน้องกบอายุที่ครบ 1 เดือนกันค่ะทุกคน น้องกบบ่อที่ 2 ของเรานะคะ ก็อายุครบ 1 เดือนเต็มๆแล้วค่ะวันนี้ และก็อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก่อนจะให้อาหารน้องกบนะคะ เราก็มาเปลี่ยนถ่ายน้ำน้องกบกันก่อนเลยจ้า อันนี้ก็คือหลังจากที่เปลี่ยนถ่ายน้ำน้องกบเสร็จแล้วนะคะ บ่อน้ำน้องกบก็จะใสๆแบบนี้เลยค่ะ น้องกบที่อายุครบ 1 เดือนนะคะ น้องกบก็จะตัวเริ่มใหญ่แล้วนะคะ ทุกคนแต่กินเก่งมากๆเลยจ้านั่นๆดูสิตรงมุมนั้นน่ะน้องกบเต็มเลยนะคะ ทุกคนน้องจะไปแอบตรงใต้ใบไม้ตรงนั้นนะคะช่วงที่เราถ่ายทำคลิปนะคะ ก็คือเป็นช่วงเย็นๆแล้วนะคะ ทุกคนแสงก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ นี่นะคะ น้องกบของเราตัวประมาณ 2 นิ้วได้นะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ก็คือที่หลบพรางตัวของน้องกบนะคะ เราจะเอากระเบื้องนะคะ เข้ามาไว้ให้น้องกบแอบซ่อนตัวนะคะ ตรงใต้กระเบื้องนี่คือน้องกบก็จะเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าน้องกบส่วนหนึ่งนะคะ ที่ตัวเล็กๆจิ๋วๆนะคะ น้องก็จะเข้าไปแอบตรงนี้เลยค่ะเพราะว่าน้องก็กลัวโดนงับค่ะสำหรับ EP หน้านะคะ จะพาไปทำอะไรกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับ EP นี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ